จบสิ้นยุคเสื่อมถอย ยุคทองของอเมริกาเริ่มต้นขึ้นแล้ว FastNews รู้ข่าวเร็ว เดินเกมก่อนตลาด อยู่กับผมโค้ชออยศิลพัฒน์หิรัญกัญญากฤษโค้ชประจำสถาบัน Fastbull Academy นะครับ ในวันนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะต้องจับตาดูประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เลยเนี่ย คงหนีไม่พ้นพระเอกคนนี้ครับ ที่นักลงทุนเองกำลังดูเขาจนหูตาร้อนกันหมด เรื่องราวยาวๆทั้งปีนะครับจะเป็นของพระเอกคนนี้ครับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขานะครับได้เพิ่งขึ้นรับตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเอง เขาจับไมค์พูดเลยบอกว่ายุคทองของอเมริกาเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับนักลงทุนต่างพากันงงหัวร้อนกันเข้าไปใหญ่ เนื่องจากว่าเขาได้ทำอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกนั่นก็คือในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย บังคับให้เฟดไปลด เนื่องจากว่าเขาทำการกดดันธนาคารกลางนะครับหรือว่าเฟดนั่นเองให้ลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนั้นของอเมริกาหรือว่าในตอนนี้นั่นเอง โดยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยในการเข้ารับตำแหน่งนะครับเฟดมีการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ 4.25 ถึง 4.5% เนื่องจากเขาเนี่ยมีความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเลยไม่ได้ทำการลดอะไรที่มากไปกว่านี้ แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพอมาถึงแล้วเนี่ยเขาต้องการให้เฟดไปลดลงอีกถึง 0.5% ซึ่งภายในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ 2568 เนี่ยเขาต้องการให้เป็นแบบนั้น เนื่องจากเป็นการที่จะกระตุ้นการลงทุนแล้วก็การบริโภคภายในประเทศนะครับ ฟังให้ดีนะครับ การลงทุนและการบริโภคในประเทศ แต่ทุกอย่างนะครับยังจะต้องถูกพับกระดานเอาไว้ก่อน เพราะว่าเฟดเองไม่ต้องการลดให้ต่ำกว่านี้นะครับ เพราะทรัมป์ก็ทำเรื่องที่ 2 นี้ครับ เขาทำสงครามนั่นเอง เอ๊ะ มันเป็นอะไร และสงครามที่ว่านั้นคืออะไร เรื่องราวนี้นะครับก็คือการทำสงครามการค้ากับ 3 ประเทศนี้ครับ ประเทศแรกหนีไม่พ้นนะครับ เพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่ ก็คือในส่วนของประเทศจีน ในประเทศจีนเนี่ยนะครับโดนัลด์ทรัมป์เขาได้ขึ้นภาษีนำเข้า 10% ในส่วนของซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือว่าสินค้าทางยานยนต์ต่างๆนะครับ 10% นะจาก 100% แต่ 2 ประเทศนี้นะครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันเนี่ยก็คือแคนาดาและก็เม็กซิโกที่ถูกเพิ่มขึ้นถึง 25% ทั้ง 2 ประเทศนี้นะครับจีนไม่แปลกใจเท่าไหร่แต่ 2 ประเทศนี้นั่นแหละทำไมล่ะเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ดีๆแต่ทำไมถึงต้องไปขึ้นภาษีนำเข้าเขาด้วยสัดส่วนเนี่ยจาก 100% เนี่ยขึ้นมาถึง 1 ใน 4 เลยนะครับนั่นแปลว่าในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่เราให้เอะใจกันเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนและก็การบริโภคภายในประเทศ 2 ประเทศนี้มีข้อเกี่ยวข้องด้วยนะครับเนื่องจากว่าสาเหตุที่เขาเพิ่มขึ้นเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะเม็กซิโกประเทศแรกก่อนเม็กซิโกเองเนี่ยเขาต้องมีการกดดันกันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าการลักลอบคนที่เข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่ามาจากทางเม็กซิโกเป็นส่วนใหญ่ประเด็นคือไม่ได้เข้ามาแค่อย่างเดียวเดี๋ยวเรามาว่ากันในตอนท้ายว่าเขาเข้ามาแล้วส่งผลต่อประเทศอเมริกายังไงในอีกประเทศนี้นะครับที่เราจะต้องพูดถึงเลยก็คือแคนาดาแคนาดาเองเนี่ยเขาได้ส่งสินค้าเกี่ยวกับกลุ่มของเหล็กนะครับแล้วก็อลูมิเนียมมาอย่างยาวนานซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของอเมริกานะครับแต่เนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยอาจจะต้องการผลิตด้วยตัวเองก็เลยทำการที่จะเพิ่มภาษีนำเข้า นั่นแปลว่า3ประเทศนี้นะครับในการถูกเพิ่มภาษีเนี่ยมันไม่ใช่ข้อดีของอเมริกาสักเท่าไหร่เนื่องจากคนในประเทศของเขาเองนะครับก็ต้องซื้อของในราคาที่แพงขึ้นด้วยเพราะเสียภาษีเข้ามาส่วนการตอบโต้นะครับของทางจีนเม็กซิโกและก็แคนาดาเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยจีนเขาบอกว่ากระทรวงพาณิชย์ของจีนกำลังเตือนว่าจะดำเนินมาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจต่อสหรัฐกลับคืนมาด้วยนะเราจะได้เห็นข่าวคราวมากมายไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือว่าการแบนต่างๆของประเทศซึ่งกันและกันเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วจะเริ่มเมาหมัดกันแล้วนะครับซึ่งอาจจะรวมไปถึงการจำกัดการส่งออกพวกแร่อีกด้วยซึ่งอาจจะเป็นแร่หายากของเทคโนโลยีสหรัฐที่ใช้อยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่านำเข้ามาจากจีนส่วนการตอบโต้ของเม็กซิโกนะครับหลังจากที่ถูกกล่าวเอาไว้ว่าเขาเนี่ยลักลอบคนเข้าประเทศสหรัฐที่มากขึ้น หรือว่าในต่อเนื่องจนเป็นเหตุการณ์นี้นะครับซึ่งเม็กซิโกเขากำลังพิจารณาการขึ้นภาษีตอบโต้คืนให้กับทางสหรัฐเองเหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าการเกษตรนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรของอเมริกาเป็นอย่างแน่แท้ส่วนประเทศสุดท้ายก็คือแคนาดานายกแคนาดานะครับหรือว่าจัสตินทรูโดเนี่ยเขาได้ประกาศว่าแคนาดาจะขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐเหมือนกันบางประเภทเพื่อเป็นการตอบโต้นะครับและกำลังจะพิจารณาข้อตกลงการค้าบางส่วนด้วยกันนั่นแปลว่าสงครามเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้แค่3ประเทศนี้นะฮะแต่ประเด็นที่ผมบอกว่ากำลังเป็นปัญหาของทางสหรัฐเองกับเม็กซิโกเลยเนี่ยที่เราจะต้องขีดค่าในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของการใช้ยาชนิดหนึ่งชื่อว่าฟิลทานินเนี่ยยาเสพติดประเภทหนึ่งประเทศไทยเนี่ยจัดอยู่ในประเภทที่2นะครับแต่ในส่วนของการใช้งานเนี่ยเคยเห็นคนที่เขาเดินรูปร่างแบบนี้ไหมของอเมริกานะครับเขาจะเดินรูปร่างเหมือนกับเรากำลังเป็นซอมบี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นข่าวมาสักระยะหนึ่งเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าการที่มีคนลักลอบเข้ามาจากทางเม็กซิโกเนี่ยนะครับอันนี้คือข่าวที่เขาออกมานะเขาบอกว่าเอายาเสพติดประเภทนี้มาใช้ด้วยในกลุ่มของคนไร้บ้านเองในกลุ่มของคนจรหรือว่าแม้กระทั่งในวัยรุ่นของอเมริกานะครับที่ถูกใช้ยาตัวนี้ทำให้มีอาการมึนแบบนี้เดินคล้ายกลุ่มของซอมบี้มือหงิกมืองอแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนเป็นซอมบี้ในหนังอย่างที่เราเคยเห็นกันเลยหรือกัดคอนี่แหละซึ่งในการลักลอบนี้นะครับนำเข้ามาจากเม็กซิโกแล้วก็เขาวงเล็บว่าอาจจะมีจีนด้วยนะแน่นอนครับฤทธิ์ของมันเนี่ยจะออกงานเร็วและที่สำคัญคือมันนานปกติแล้วเขาจะใช้ยาตัวนี้ในการที่จะบล็อกสันหลังหรือว่าในการที่จะผ่าตัดต่างๆของอวัยวะของมนุษย์เรานะครับแต่ถูกมาใช้ผิดประเภทคนเอามาเสพกันนั่นเองแต่อีกประเด็นนึงนะครับก็คือความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐที่เราเองจะต้องจับตาดูตลอดระยะเวลาหลายๆปีนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยยังคงตึงเครียดจากหลายประเด็นนะแต่ไม่ใช่สงครามการค้าเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังรวมถึงประเด็นของไต้หวันอีกด้วยซึ่งสหรัฐนะครับเขาได้ส่งอาวุธไปให้กับทางไต้หวันทำให้จีนไม่พอใจตอนนี้กำลังเป็นสงครามกันอยู่นะครับ ยังรวมไปถึงปัญหาทางด้านเทคโนโลยีด้วยนะครับ ซึ่งสหรัฐเนี่ยเขาได้กีดกันจากจีนในส่วนของไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยหรือว่า TikTok เองก็ตาม ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือสงครามทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังแข่งแย่งกันเป็นมหาอำนาจของโลก สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะกำจัดการเข้าถึงเซมิคอนดักเตอร์ของจีน เอาว่าเป็นอะไหล่ส่วนสำคัญในการที่จะมาสร้าง AI ต่างๆ หรือว่าสร้างอุปกรณ์มือถือต่างๆด้วย ซึ่งจีนนะครับเขาได้ตอบโต้ด้วยเพิ่มความร่วมมือกับทางรัสเซียนะครับ เนื่องจากก็มีประเด็นขีดเส้นกันอยู่นะ อย่างที่ว่านะครับเขาต้องการเป็นยุคทองไงเขาเลยต้องการทำทุกอย่างที่ตัวเองเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งยังไงคงหนีไม่พ้นในเรื่องนี้นะครับ และนี่ก็คือประเด็นหลักๆนะครับในส่วนของการลดอัตราดอกเบี้ยทำไมเขาจะต้องคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้อยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าสงครามการค้าที่ยังไม่รู้ทิศทางกันแน่นอนนะครับ เพราะเมื่อเขาขึ้นราคาของภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องจ่ายมีมากขึ้น คนในประเทศเองด้วย เขาก็ต้องซื้อของจากต่างชาติที่แพงมากขึ้นกว่าเดิมอีก นั่นจึงทำให้สหรัฐอเมริกาในตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงที่ยังตัดสินใจกันไม่ได้ว่าสรุปแล้วจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าจะคงเอาไว้อยู่ดี ตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ก่อนเนื่องจากเหตุทางสงครามการค้านั่นเองครับประเด็นสุดท้ายที่เราจะมาคุยในวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราว topic นี้นะครับทองคำกันบ้างเช้าวันนี้นะครับเปิดตลาดวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้มาเนี่ยปรากฏว่าทองคำมีการเทตัวลงมาต่อเนื่องจากวันศุกร์เนี่ยจำนวนระยะประมาณ 4,000 จุดแล้วนะครับในราคาของกราฟทองคำซึ่งปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับที่เรากำลังคุยกันในเรื่องข่าวเนี่ยทองคำอยู่ที่ราคา 2,775 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ทรอยออนซ์ซึ่งสาเหตุในการดิ่งลงในครั้งนี้นะครับคงอย่างที่บอกครับดอลลาร์สหรัฐกำลังแข็งค่าขึ้นทำให้ทองเองเนี่ยดูไม่ค่อยน่าลงทุนเนื่องจากการมาของโดนัลด์ทรัมป์นักลงทุนนะครับเขาได้เทขายทำกำไรหลังจากที่พุ่งสูงสุดในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาอีกด้วย แล้วก็กองทุนรายใหญ่นะครับกำลังเทขายเพื่อทำการลดความเสี่ยงจากการเพิ่มภาษีนำเข้าในส่วนของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีต่างๆที่โดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเขากำลังทำนโยบายใหม่ๆออกมานะครับและก็เฟดส่งสัญญาณชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยทำให้แรงซื้อของทองคำลดลงต่อเนื่องนั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนหากเฟดเขาลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยราคาทองเนี่ยอาจกลับมาขึ้นสูงขึ้นหรือไม่แน่อาจจะร่วงลงไปอีกก็ได้นะครับขณะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโลกของเราเนี่ยกำลังอยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใช่แหละทุกอย่างต้องมีขึ้นมีลงมีเป็นกราฟให้เราได้เห็นถูกไหมครับแต่ประเด็นที่มันขึ้นและมันลงล่ะการขึ้นในหลายๆครั้งอาจจะขึ้นได้นานหรือว่าอาจจะขึ้นได้ไกลกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็ได้การลงก็เช่นเดียวกันจึงเป็นเรื่องไม่ผิดเลยที่เราเองจะต้องมาจับตาดูในข่าวแบบวันนี้นะครับโลกของการเงินเนี่ยมันไม่ใช่เกมแห่งโชคชะตานะครับแต่มันคือเกมของข้อมูลใครที่มีข้อมูลถูกต้องครบถ้วนก่อนนั่นแหละแล้วสรุปเลยนะครับวันนี้โลกของเรากำลังจะไปทางไหนและนี่ก็คือกราฟทองคำที่พวกเราเองเนี่ยกำลังจับตาดูกันเป็นพิเศษในส่วนของวันนี้นะครับหลังจากที่มีการทำ all time high เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ราคา 2817 จนปัจจุบันเนี่ยลดลงมาเนี่ยระยะทิ้งประมาณสัก 4,000 จุดในราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2772 แล้ว สัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่าง สรุปสุดท้ายโลกของเรากำลังจะไปทางไหน อันดับแรกเลยนะครับ ไปทางนี้ก่อนเลย อเมริกากำลังผลักดันตัวเองให้กลายเป็นมหาอำนาจของโลกในทุกๆวิถีทาง แม้กระทั่งสงครามทางการค้าด้วยนั่นเอง ข้อที่2นะครับ จีนเองกำลังหาทางตอบโต้กลับ ซึ่งเราจะต้องจับตาในช่วงนี้ว่าเขาจะมีนโยบายอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง และในส่วนของสงครามการค้าที่จีนเองก็มีเอี่ยวด้วยเนี่ย เขาจะส่งผลนโยบายทางเศรษฐกิจโลกกันยังไงบ้าง และข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับ ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเอง การเพิ่มการลดหรือว่าการคงอัตราดอกเบี้ยเองก็ตาม นักลงทุนทองคำเนี่ยจะต้องจับตาดูเอาไว้นะครับ เพราะเมื่อไรก็ตามที่ดอลลาร์ดีขึ้น คนจะแห่ไปทางนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพันธบัตรเอง หรือแม้กระทั่งการซื้อดอลลาร์ทิ้งเอาไว้เองก็ตาม ทำให้ทองคำเองอาจจะมีการกดตัวลง อาจจะรุนแรงกว่านี้ก็เป็นได้ หรือไม่หนำซ้ำนะครับ อาจจะเกิดนโยบายต่างๆเกิดขึ้นทำให้ดอลลาร์เองเนี่ยมีการอ่อนค่าลง ทองคำก็จะกลับมากลายเป็น safe haven อยู่ดี ไม่ว่ายังไงเองก็ตามนะครับ ทองคำคือเบอร์หนึ่งในตอนนี้ที่เราเองจะต้องจับตาดูในเรื่องราวเหล่านี้ที่มีปัจจัยสอดคล้องกับเขาเองนั่นเองนะครับสำหรับข่าวสัปดาห์นี้นะครับ เปิดมาด้วยวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยสำหรับ FastNews รู้ข่าวเร็วเดินเกมก่อนตลาดก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Fastbull ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกคนจะรู้ข่าวเร็วและเดินเกมก่อนตลาดครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ